เมนูแดงโซดาและเขียวโซดาค่ะ เรามาเริ่มทำเมนูแดงโซดากันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบที่จะใช้ก็คือจะมีน้ำแดงเฮลบลูบอยนะคะกลิ่นสละค่ะ แล้วก็โซดานะคะ เราจะใช้น้ำแดง 60 ml นะคะ แล้วก็โซดาในคลิปเราจะใช้เป็นโซดาสิงห์ร็อกนะคะ ปริมาณ 150 ml ค่ะ แก้วนะคะจะเป็นแก้วขนาด 16 ออนซ์นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ง่ายมากเลยอะ ต่อไปนะคะจะเป็นเมนูเขียวโซดาค่ะ เขียวโซดานะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำเขียวของเฮลซ์บลูบอยนะคะ ปริมาณ 60 ml เช่นเดียวกันค่ะ และก็ราดด้านบนนะคะด้วยโซดาค่ะ ปริมาณ 150 ml นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ เมนูเขียวโซดาค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าฟังแล้วฟังไม่ทัน สำลีจะแปะให้ที่ท้ายคลิปนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และก็ <laughs>